สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำผัดหมี่สีชมพูค่ะ เป็นเมนูวัยเด็กที่ทำง่ายมากๆ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันนะคะ สิ่งแรกก็จะเป็นเส้นหมี่ไวๆค่ะ นำไปแช่น้ำ5นาที จากนั้นก็กรองสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ ผักก็จะมีถั่วงอกนะคะ ใบกุ้ยช่ายหั่นท่อนค่ะ เอาเฉพาะใบแล้วตัดโคนออกค่ะเต้าหู้แข็งหั่นเป็นชิ้นเล็กพอดีคำค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำซอสเย็นตาโฟค่ะ น้ำปลาค่ะ กระเทียมสับค่ะ หอมแดงสับค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ สุดท้ายก็จะเป็นไข่ไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำไข่เจียวหั่นฝอยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด3ฟองนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เอาแค่พอเคลือบผิวกระทะนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนในการทอดค่ะ เทไข่ไก่ลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วค่ะ พอเริ่มสุกแล้วใช้ตะเกียบม้วนเลยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นฝอยหรือหั่นเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปใช้กระทะเดิมเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ เทเต้าหู้แข็งลงไปทอดเลยค่ะ สุกเหลืองประมาณนี้ให้ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ต่อไปใช้กระทะแล้วก็น้ำมันเดิมเลยค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมค่ะ ตามด้วยหอมแดงสับค่ะ เราจะเจียวจนกระทั่งหอมแดงสุกแล้วก็มีความใสนะคะ ตามด้วยเต้าเจี้ยวค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมเลยนะคะ ต่อไปเป็นน้ำซอสเย็นตาโฟค่ะ ทีนี้เรามาปรุงรสกันนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ กะปริมาณความเปรี้ยวเอาเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นเคี่ยวให้เดือดเลยค่ะ พอเดือดแล้วใส่เส้นหมี่ขาวลงไปเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้โดนน้ำซอสให้ทั่วถึงนะคะ พอน้ำซอสแห้งดีแล้วใส่เต้าหู้ทอดลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเป็นถั่วงอกนะคะ สุดท้ายเป็นใบกุยช่ายค่ะ คลุกเคล้าให้ผักพอสลดแล้วก็ตักขึ้นจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยไข่เจียวหั่นฝอยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะ ได้ถาดใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ เส้นหมี่เหนียวนุ่มกำลังพอดี รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ สามารถทำทานเองก็ได้หรือว่าทำขายสร้างรายได้ก็ดีนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ อัตราส่วนและวัตถุดิบทั้งหมดจะลงไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ